สองสามชึบ อืม มืออาชีพแฮงอะ <laughs>
สาวปุ้มมาแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ
โอ้ยฮ้อนแดด สิไปหาบก้าอีกได้จ้าได้มาแล้วสามเที่ยว แล้วจะเอาห้าสิบหกสิบมัดมาใส่ แต่เสาบ่ใส่ได้จ้า แต่แห้งๆค่อยใส่ <laughs> ยังไม่มีแห้งเห็ดเบียกวัดตีวัดตี ไปไปหาแม่เงียมกัน ไปหาบกาหาบกา <laughs> ฮอนบ่บ้านเจ้าฮอนบ่บ้านฉันฮอนฮอน ฮอนละจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวปุ้มได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ที่สาวปุ้มได้กลับไปอยู่บ้านอย่างเต็มโต ปีหนึ่งเต็มๆค่ะพี่น้องเทื่อนี้ก็บ่ได้นิ่งเฉยค่ะพี่น้องก็มีโอกาสได้ซอยเวียกซอยงาน
การกลับมาอยู่บ้าน
อีพ่ออีแม่นะคะ ในช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือช่วงฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาค่ะ สาวปุ้มมีเวลาว่างก็สิมาซอยพ่อซอยแม่เวียกค่ะพี่น้อง
เฮ็ด
มื้อนี้อีแม่เลาก็ ให้สาวปุ้มมาซอยหาบกล้าไปใส่รถซาเล้งนะคะ ที่จอดอยู่ทางถนนทางพู้นค่ะ แม่เลาก็สิเป็นคนลกกล้านะคะ แล้วก็ปาดมัดกล้าไว้ใส่หาบไว้ให้ปุ้มจั่งซี้จ้า สาวปุ้มก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดงานมาหลายปีแล้วพี่น้อง แรงก็อาจจะถดถอยลงไปแหน่ค่ะ แต่ว่าก็ยังเฮ็ดได้คือเก่าอยู่เด้อ อาจจะบ่เก่งบ่คล่องคือสมัยแต่กี้นะจ๊ะ สาวปุ้มก็ได้มีหน้าที่หาบกล้าไปใส่รถ เพื่อจะให้แม่เนี่ยเอากล้าที่ถอนไว้นะคะ ไปดำสามข้าวอยู่นาทุ่งจ้า ซึ่งกล้านี่นะคะก็จะเป็นต้นกล้าของข้าวหอมมะลิจ้า บ้านสาวปุ้มจะนิยมปลูกข้าวหอมมะลิเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าอั่นกินข้าวเหนียวบ่ค่อยถนัดปานใดนะ <laughs> เป็นลาวอยู่จ้า แต่ว่าไทบ้านเขาสิกินข้าวเจ้าค่ะ นิยมกินข้าวเจ้ากินข้าวหอมมะลิค่ะ ก็เลยจะปลูกข้าวหอมมะลิหลายเป็นสัดส่วนมากค่ะพี่น้อง นี่ก็คือ skill การใส่ มัดกล้านะคะ เอาใส่หาบของสาวปุ้มจ้า โชคดีของสาวปุ้มอย่างหนึ่งค่ะ คือพ่อพ่อแม่นี่ได้สอนให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตั้งแต่น้อยๆเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นถอนกล้า ดำนา เกี่ยวข้าวค่ะ ลูกทุกคนในบ้านจะต้องเฮ็ดเวียกเป็นเด้อค่ะ ฮอดยามนาเราก็ต้องมาช่วยกันเฮ็ดเวียกจั่งซี้เลย ถามว่าหนักบ่ ก็หนักพอใช้ได้เลยล่ะค่ะ เมื่อหาบมาเสร็จแล้วนะคะ แม่เลาก็สิมาเรียงใส่รถซาเล้งนะคะ แม่ก็สิขี่ไปฮอดนาแล้วก็สิหาบลงแล้วก็เฮ็ดหน้าที่ดำนาค่ะ สามข้าวหมู่หว่านได้แล้ว มันบ่ค่อยเกิดนะคะ เอาไปแซมค่ะ ให้มันเต็มไร่เต็มนาเนาะ สาวปุ้มก็บ่ได้ไปช่วยค่ะ เพราะว่าสาวปุ้มติดสอนพิเศษยามมื้อแลงจ้า
ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้สาวปุ้มคนขยันคนนี้แน่เด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย